อันนี้ก็แม่นหยังล่ะครับพี่น้องผมเอ้า ทั้งปิ้งครับส่วนหนึ่งปิ้งนะครับเนาะไก่บ้านๆครัวบ้านๆท่าสำราญคาเฟ่ นะครับ หนึ่งปิ้ง ส่วนหนึ่งก็มาออมครับออม แกงก็แกงเอิ้นแกงก็ได้เอิ้นออมก็ได้ครับใส่ครับ อ่าใส่ครับเออ แกงร่อนครับแกงร่อน แกงไก่ใส่ร่อนสมัยโบราณนะครับผม บ่ได้แกงใส่หม้อโลหรอกครับผมแกงใส่หม้อธรรมดาบ้านเมืองเฮานี่ละ แกงไก่ใส่ร่อนผู้เฒ่าผู้แก่กินง่ายตัวว้าย แกงไก่ใส่ร่อนครับผมอร่อยอร่อยครับเมนูวันนี้ครับก่อนที่จะไปทำงานทำการ แซ่บนัวนำกันนะครับพี่น้องเด้อแกงไก่ใส่ร่อนครับ จวดจาดจวดจาดใส่ผักอีตูเข้าไป เฮ้ยหัวหอม หอมอร่อยในพริบตาตัวนี้กรูครัวรสดี อร่อยครับพี่น้องสวัสดีครับ